XL Plus สี่ประตู เปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้า Raptor ครับ ติดเป็นอักษร FORD ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ครับ เป็นตัว Max Off Road นะฮะ ตัวนี้เราใช้ของยี่ห้อนะครับ Oasis อยากได้กันชนท้ายทางผมก็จัดให้ได้ เราใส่เป็นตัวกันชนท้ายของ XLT เลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็พี่ๆแฟนเพจนะครับ จากเพจ ตีเทพโปรดีทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับ ตีเทพฟอร์ดทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำสำหรับตัว XL Plus สี่ประตู เพราะว่ารุ่นนี้มันมีแคมเปญพิเศษอยู่ด้วย และที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะมาพูดถึงแคมเปญเดี๋ยวทางตีจะมาพูดถึงเรื่องของตัวชุดแต่งกันก่อนสำหรับตัวรุ่นนี้นะฮะตัว XL Plus สี่ประตูนะครับ ก็มีการตกแต่งหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกระจังหน้าครับ กระจังหน้าก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ จากเดิมเราใช้เป็นตัวกระจังหน้าโลโก้ Ford ครับ ถอดทั้งชิ้นครับ เปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้า Raptor ครับ ติดเป็นอักษร FORD ตัวใหญ่ๆ แบบนี้ครับ มาพร้อมกับไฟทับทิม สาม ดวงเลยนะฮะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น signature ของตัว XL Plus สี่ ประตูเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ รุ่น XL Plus นะครับ จะไม่มีเป็นไฟ LED จะเป็นไฟหลอดแบบนี้เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะไม่มีในส่วนของรุ่นนี้ด้วย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ จุดแรกที่มีการเปลี่ยนจะมาในเรื่องของตัวซุ้มล้อ ทางรถของทางคุณลูกค้าครับ ก็มีการแต่งเพิ่มเติมเข้ามาจะเป็นในเรื่องของตัวคิ้ว ใส่ตัวคิ้วขนาด หก นิ้วเข้ามาครับ เพิ่มความสวยให้กับตัวรถด้วย แล้วก็ฐานตัวรถมันก็จะดูแน่นขึ้นบึกขึ้นครับ ล้อก็มีการเปลี่ยนใหม่ครับ แต่ว่าต้องบอกบอกกับทางพี่ๆแฟนเพจก่อนว่าตัวล้อเดิมของตัว XL Plus นะครับจะมีขนาด สิบหก นิ้ว เราก็ไม่ได้เปลี่ยนขนาดไซส์เนอะแต่เปลี่ยนแม็ก สีของเขาเลย เพิ่มความเด่นขึ้น แล้วก็เป็นตัวแม็กออฟโรดนะฮะตัวนี้เราใช้ของยี่ห้อนะครับ Oasis นะฮะหน้าตาแบบนี้เลย เป็นตัวก้านดำลายแดงนะครับ ขนาด สิบหก แล้วก็รัดด้วยยาง Monster เอ ที นะครับ ตัวนี้ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะ สวยๆแบบนี้นะ มาพร้อมกับตัว บันไดข้าง ตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานเลยครับ ที่มากับตัวรถ XL Plus นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว rack หลังคา มีการแต่งเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากทางคุณลูกค้าอยากให้ รถมันดูเหมือนกับตัว สี่ ประตูรุ่นบนคือ Wildtrak นั่นเองนะครับ ก็ใส่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย แล้วก็ในเรื่องของชุดแต่งนะครับที่เป็นเซตมาตรฐานนะครับมาจากทาง Ford ก็มีใส่กันมาให้นะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวข้อมือจับกันรอย กันสาดเราก็ใส่มาให้นะครับ ข้อไฟท้ายเราก็มีใส่มาให้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในเรื่องของตัวไฟท้ายของเขาเองนะครับ สังเกตว่าตัว XL Plus นะครับจะเป็นตัวไฟท้ายแบบหลอดไส้ จะไม่เหมือนกับตัว Wildtrak ที่เป็นตัวไฟท้ายแบบ LED เนาะก็ในเรื่องของในส่วนของตัวไฟท้าย ถ้าเกิดว่าทางพี่ๆแฟนเพจอยากจะแต่งก็สามารถแต่งได้เพิ่มเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำสำหรับทางพี่ๆแฟนเพจก็คือในเรื่องของตัวกันชนท้าย ต้องบอกว่าตัว XL Plus ครับกันชนท้ายจะไม่มี อันนี้แจ้งเลย แต่ว่าทางคุณลูกค้าอยากได้กันชนท้ายทางผมก็จัดให้ได้ เราใส่เป็นตัวกันชนอ่ากันชนท้ายของ เอ็กซ์ แอล ที เลย เพราะชิ้นนี้เป็นของ เอ็กซ์ แอล ที นะ อ่าเพราะว่าสีมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายของเขาเองนะครับ ก็มีการตีเป็นตัวอักษรนะครับ ลงไปเพิ่มความให้มันดูแล้วดูหรูหรามากขึ้น แล้วก็ดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวคลิปของเขานะฮะ แบบนี้เลย มันก็ทำให้ตัว Ranger ดูแข็งแรงมากขึ้นด้วย ก็สำหรับในส่วนของภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทางตีพามาดูในส่วนของภายในกันบ้างว่ามีอะไรที่อยากจะมารีวิวให้กับทางพี่ๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูในเรื่องของตอนสองกันก่อนเนอะในส่วนของตอนสองเองนะครับ อันดับแรกเบาะภายในจะเป็นตัวเบาะผ้านะครับ แต่ในตัวของเสาบีจะมีที่จับมาให้นะครับ แล้วก็ช่องด้านหลังจะไม่มีเป็นช่องแอร์เหมือนรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ แต่จะมีช่องต่อไฟมาให้ขนาด สิบสอง โวลต์นะฮะ ก็สามารถจำใช้งานได้นะครับ ในส่วนของตัวที่เปิดก็มีการย้ายตำแหน่งครับ จากเดิมเราจะวางในจุดที่เปิดด้านข้างประตูนะฮะ ย้ายมาตรง มือจับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตอนหนึ่งกันบ้าง ว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะฮะ อันดับแรกตอนหนึ่งนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ แต่จุดหนึ่งที่จะแตกต่างจากตัวสี่ประตูรุ่นกลางถึงบนเนี่ย ก็คือจะไม่ใช่เป็นตัวกุญแจแบบ keyless ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยที่แจ้งเบื้องต้นนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นตัว full เหมือน เอ็กซ์ แอล ที ที่จะมีในเรื่องของโหมดการใช้งานต่างๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสามารถใช้โหมดในเรื่องของลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับการใช้งานหน้าจอดิจิตอลได้ เพราะเนื่องจากเพราะเนื่องจากว่าหน้าจอเรือนไมล์นะครับ จะมีขนาด แปด นิ้วนะฮะ แบบนี้เลย ในส่วนของจอกลางครับ จะมีขนาด สิบ นิ้วครับ แล้วก็ในช่องแอร์ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้งานแยกปรับอิสระซ้ายขวาครับ เหมือนรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ตัวเกียร์ก็เป็นตัวเกียร์กระปุก หก สปีดนะครับ แล้วก็มีช่องต่อ ยู เอส บี ให้สอง สองช่องก็คือเป็น Type A แล้วก็ Type C เนาะ อีกจุดหนึ่งที่บอกว่ามันไม่มีไฟตัดหมอก แล้วก็ช่องด้านในก็จะไม่มีปุ่มเนาะ แต่เขาก็ทำช่องมาให้ครับ เอาไว้ในกรณีที่อยากจะไปต่อเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ เบื้องต้นอันนี้ผมยังไม่ได้บอกเนาะ เครื่องยนต์ของเขาเป็นตัวเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า กำลังแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์เทอร์โบเดี่ยว เป็นเกียร์ หก สปีดกระปุกนะฮะ เครื่อง สองจุดศูนย์ แน่นอนข้อดีของมันเลยก็คือว่าเวลาเราไปจดทะเบียน มันถูกไม่แพงนะครับ และรวมไปถึงเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ต้องบอกว่าในเดือนตุลานี้เรามีแคมเปญพิเศษให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนี้นะครับ เพียงแค่ทางพี่ๆแฟนเพจกำเงินมาแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สามารถรับชุดแต่งแล้วก็รับรถไปขับช่วงปีใหม่สวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พี่ๆแฟนเพจท่านไหนที่สนใจนะครับ ฟังผมแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์โทรผมได้ ศู เก้า สาม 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 ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับรวมไปถึงสามารถติดต่อได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับจะเป็นช่องทาง Ford ตีเทพโปรดีนะครับอ่ะก็ด้านในก็จะมีเกี่ยวกับตัวอัลบั้มภาพต่างๆสวยๆนะครับนอกเหนือจากตัว เอ็กซ์ แอล Plus แล้วนะครับแล้วก็สามารถ inbox เข้ามาหาเข้ามาหาเข้ามาคุยกับผมได้ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆแฟนเพจนะฮะที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับทางเพจผมด้วยแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เองทางตีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ